I miss my it. Just wait it. อีกกี่เดือนอะอีกอีกอีกเท่าไหร่ถึงจะ on air อีกเดือนกว่าๆห้ามพูดเรื่องแก่สะเทือน ในนี้ไม่มีใครแก่นะเบนรู้สึก น่าจะอายุไล่ๆกันหมด เบนพูดแล้ว รู้ยังเบนไม่ได้พูด You told me to eat jokbal last life, so I will eat it. It was delicious. I wanna eat it too. But I'm on diet. Not really on diet. ฮากาตาตาวิโรซอีเบื่อทุกคนทำอะไรกันดี Hi พี่เบนซ์ Hi เพิ่งยี่สิบสี่ค่ะใช่ อายุมากกว่าเบนแค่ปีเดียวเอง ใช่ไม่แก่ไม่แก่อายุเท่าเบนใช่ อายุเราพอๆกันนะ หาอะไรทำกันไหมทุกคน Why on diet? Because lots of people say that. ถ้าพี่แก่แม่นกอุ๊มันไม่ได้พูดนะพี่นก The hoodie you wearing today is cute. It's my major hoodie. ปราปราปราถูกที่สุดอายุใกล้ๆเบนแหละ You're on diet. Yes, I am. Your birthday, you want what gift? Pool? Anything. Look really cute on this hoodie. Thank you so much. ที่เหลือเก็บเข้าเซฟไว้ ใช่ I think your cheek is so cute. I don't think so. Don't go on diet, you'll be too skinny. I wanna be skinny, why? I don't like my cheek. It's too big. ตอนนี้คุยอะไรกันดีน้องเบนไม่รู้อ่ะ You're cute just as the way you are. ขอบคุณครับสวัสดีน้องเบนสวัสดีครับพี่เนท How's your day?
It's good. แก้มแก้มแก้มเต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 วันนี้กินข้าวกับอะไรครับ เมื่อเย็นกินเอ่ออกไก่ย่างกับสลัดครับ เดี๋ยวพี่มาสั่งข้าวแกร็บแป๊บ โอเคครับ น้ำหนักขึ้นไหมช่วงนี้ไม่ขึ้นครับ ไม่รู้ ไม่ได้ชั่งน้ำหนัก แต่เป็นคุย แต่เป็นก็ออกกำลังกายอยู่เนาะเป็นว่ายน้ำทุกวันเลยอะแล้วก็เวททำไมอะหน้าเป็นมันบวมขึ้นหรอ ช่วงนี้เป็นก็จูดๆทุกวันนะ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมชอบเวลาตัวเองจูดๆอะมีความสุขมากในแต่ละวันที่ได้อึ You came live early today, yes, 'cause I'm not. Yeah, I didn't take shower yet. Daniel cute boy, West handsome boy. Daniel? He's a combination of cute and handsome. 'Cause sometimes he's just like little cute boy. What did you do today? Uh, just eat, weight training, and swim. เมนูเบนพร้อมแล้วใช่ กินสลัดด้วยใช่ ทุกคนไม่รู้เบนสามารถกินผักได้นะครับ แค่กินได้ไม่กี่อย่างเท่านั้นแหละ แต่ว่าแบบในจานสลัดก็คือต้องมีเนื้อสัตว์ซะหน่อยอ่ะเบนนับถือใจคนที่แบบสามารถกินผักที่เป็นผักแบบทั้งจานได้อ่ะเบนไม่สามารถ มันไม่อร่อย So cute. เราไม่มีอะไรคุยกันเลยทุกคนเราไม่ได้เจอกันตั้งนานนะทำไมเราถึงไม่มีอะไรคุยกันเลย You like swimming? Mm, actually not, but I have to. 'Cause running is like too boring to do it every day, so I choose swimming instead. กินสลัดไปกี่จานกินจานเดียวครับ เพราะว่าเขาให้เยอะมาก มังสวิรัติไม่ได้ มังสวิรัติไม่มีเนื้อสัตว์ อ๋อ มันกินปลาได้ ยืนยันค่ะ เพื่อนมีความสุขกับการกินมาก ใช่ได้มีความสุขกับการกินมาก Clubhouse funny yes It's kind of relaxing me. เจอกันครั้งหน้าไปไหนกันดี ไม่รู้เลยเนี่ย ไอ้ฝ้ายมันชวนไปถ่ายรูปเร็วๆนี้ แต่ว่ามีไอ้นี่อ่ะ ไม่อยากไปถ่ายเลย What is your favorite sport? I don't play any sport. Oh my god, why do you have to swim? Because I want to burn my fat. You can clubhouse life. I'm a good listener. รอพร้อมจะไปหาน้องเบน ใช่ แต่เมื่อไหร่กันนะ ที่โควิดจะจากไป มีสิวก็ถ่ายได้ มีแอปสักอย่าง มันใหญ่มากอะมันใหญ่เกินไปอะอยากให้มันหายแล้ว มันอยู่กับเบนมาตั้งแต่วันรีทูอะ คือวันอะไรอะ วันศุกร์เหรอ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อยู่กันด้วยกันมาสี่วันแล้วอะ เมื่อไหร่จะไปไปสักที และใช้มุมกล้องใช้การแต่งภาพปิดสิว แต่งหน้ายังไงก็ไม่สามารถกลบความนูนมันได้อะ มันน่าเศร้า ช่วงนี้เบนดูหนังดูซีรีส์อะไร เบนเพิ่งดู The World of the Married จบครับ แล้วก็เพิ่ง เพิ่งเปิดไอ้นี่ดูอะ เออ eighteen eighteen again ใช่ครับ สวัสดีครับพี่ต้นข้าว ไม่ได้พอกันนานนะครับ พี่บอลสวัสดีครับ พี่บอลเกิดวันเดียวกันกับมาม่าเบนเลยอะ วันวาเลนไทน์ เอ้าวันนั้นพูดไปแล้วนี่หว่า Hello พี่ Eve Who is พี่ Eve eighteen again ใช่ครับ แต่เพิ่งดูยังไม่จบ อี พี แรกเลย เป็นคนสมาธิสั้นนะ ไม่สามารถดูอะไรนานๆได้ ไม่ไลฟ์ในวีบีแล้ว ใช่ครับ ไม่ได้ไลฟ์แล้ว ไม่สน พี่เกิดวันเดียวกันกับแม่ได้อู้แม่พี่บอลก็เกิดวันเดียวกันกับพี่บอลใช่ไหม อยากเกิดวันวาเลนไทน์บ้างอะ แต่ไม่มีเหตุผลว่าเพราะอะไร สนุกค่ะแนะนำเลยดูวันละ อี พี ก็ได้ ใช่ไหมแต่ว่าแบบดู อี พี แรกไปประมาณครึ่งตอนก็รู้สึกว่าก็คงก็คงสนุก Blame it on hormones. Yes, it's hormones pimple. I miss you and want now see you. We can see each other real life. <laughs> Instagram live. มีแนะนำเรื่องอะไรอีกไหมคะ เบนไม่ค่อยดูซีรีส์เกาหลีเลยอะดูแต่เรื่องที่แบบคนเขาแบบมันเขาเขาบอกว่าสนุกก็ไปตามดูอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็สนุกนะเรื่องที่เพิ่งดูจบไป The World of Marriage สนุกดี I think you're gonna eat a hoodie. Oh <laughs> อยากเป็นคนมีสมาธิดีๆอ่ะ จะได้ ไม่เคยแบบนั่งดูซีรีส์ติดต่อกันเป็นเวลาแบบ หลายๆชั่วโมงเลยอ่ะ ไม่ต้องเกิดมาวันเลยค่ะก็รู้ ว้าว ขอบคุณครับ I cannot read Korean. 안녕. ไม่ควรไปโฟกัสกับมันเนาะ หันหน้าข้างนี้ก็ได้จะได้ไม่มีสิวบราบราบรา สวัสดีค่ะ เอ่อこんばんはこんばんは Why you like Pooh? Because my parents what my parents bought bought this since I was young, so I love him. And I like Winnie the Pooh because of him. I only heard Ka what is that? Cacao Cacaoli? What is that? Sing Korean song. Which song? เอ่อ 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. วันก่อนไลฟ์มีปัญหากับจมูกวันนี้ไลฟ์มีปัญหากับสิวใช่ หน้าใส ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ใส ดูดิ ขนาดหันด้านเนี่ยยังเห็น texture นูนๆของแก้มอีกฝั่งหนึ่งอะ อี พี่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  how old are you? I'm twenty-three and turning to twenty-four. หิวไออิ่มมาก ชอบความ texture ใช่ อิ่มมากๆเลย Your Korean pronunciation is so good. ขอบคุณครับ 미안해. 보고 싶어. 배고파. อยากเกี่ยวกับกับน้องสิวเป็นไม่ชอบเป็นไม่เวลคัม แต่ทุกคนจะบอกว่าแบบเบนเคยมีช่วงที่แบบสิวอยู่บนหน้าเป็นร้อยร้อยเม็ดอะแต่เบนจะไม่ให้ทุกคนดูหรอก สิวแบบนี้นะทุกคน แบบนี้เลย อยู่บนหน้า Miss you too. อ่า 잘 먹겠습니다. What's your favorite song now? I don't have a favorite song actually. หลุดโฟกัสจากสิวไม่ได้จริงๆ หันหน้าด้านนี้แล้วกัน ดูดิ ก็ยังเห็น หันให้เห็นเลยละกัน Much love from Philippines น้องเบน Mabuhay Mahal kita all the Philippines fan. Which is your favorite couple in Secret Admirer series? All of them. กล้าแล้วร้อยเม็ด ใช่ร้อยเม็ด มันก็อาจจะเวอร์ไปแหละ แต่มันเยอะมาก คือแบบหน้าไม่มีพื้นที่แล้วอะ I'm excited with your series. Me too. เพียวเพียวเพียว Hello, hi, Adrian. Do you stand K-pop? Not really. But I know Twice. ทำไมถึงขึ้นเยอะขนาดนั้น ช่วงนั้นแบบไม่รู้เหมือนกันอะอยู่ๆหน้าก็แบบแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ แพ้แล้วสิ่งสิวขึ้นเยอะขนาดนั้นไม่รู้เหมือนกันครับตอนนั้น ไม่อยากเบลมแบรนด์สกินแคร์ต่างๆ ที่ใช้ณขณะนั้น Have you watched Boys Over Flowers? I can't remember, but I know this series. Boys Over Flowers. Is that a full, a full Korean version? Is that Boys Over Flowers? สิวขึ้นยังไงก็น่ารักยังไงอย่าไปกังวล กังวลครับ เพราะมันไม่น่ารักเลยเวลาทำงาน Hello น้องเบนซ์ มีพูสวัสดีครับพี่แชมป์ Do you imagine yourself auditioning for role in series under G M M T V? I wanna join them, but I don't know. <laughs> ขอให้ฉันประสบ ขอให้ฉันประสบความสำเร็จในการทำงานได้ไหม please thank อ่า I don't understand it. เดี๋ยวก็หายขอบคุณครับ Yes, I four. I'm not sure. Damn it. Oh my god. ไปกินข้าวก่อนนะ อย่าเพิ่งไปนอนนะ เดี๋ยวประมาณสามทุ่มกว่าเป็นจะไปอาบน้ำแล้วครับ You're cute. Thanks for saying my name. It's made my day. I'm going to sleep now. Bye bye พี่ Bye bye. Good night. Sleep tight. พี่ยิ้มต้องหน้าใสๆอีอีใช่ครับ เอาจริงๆแค่ให้ texture มันหายไปอ่ะ มันก็แบบแต่งหน้ากลบได้แล้วแหละ มันก็คงจะทันอยู่หรอก สิวจงหายไปใช่ จะพยายามไม่ทะลึ่งไปใช้โน่นใช้นี่นะครับ เมื่อก่อนเป็นเป็นคนแบบทาครีมทาอะไรเงี้ย เยอะมากแล้วก็นานมากอะ มี step ไหนที่ใช้กับหน้าได้คือใช้ทุก step ทุกวันนี้ก็คือห้านาทีเสร็จ What product do you use for your hair? Super nice hair. I'm actually didn't use like the hair product. I use the shampoo. Just the basic shampoo. I really hate conditioner. So it's just only shampoo.
คิดถึงจังงับสวัสดีครับพี่พร ทุกคนเป็นรู้สึกว่าแบบตัวเองอ่ะ มีช่วงหนึ่งใช่ปะ มีช่วงหนึ่งแบบเป็นบ้าซื้อน้ำหอมมากอ่ะ เรารู้สึกว่าช่วงนี้ก็กำลังจะกลับมาเป็นแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ จะจิกขาตัวเองแน่นๆ Basic shampoo yes I just use shampoo. You can say susu for oh susu for working right. Susu fighting. P favor say my name. Nana. Hopefully this pandemic ends soon so that I can visit Thailand to see your my Oh, I hope so. Are you asleep now? No. ไม่ไม่อย่าไปมองแต่ด้านนี้แล้วกัน ทุกคนเราคุยกันด้านข้างพอนะ โอเคไหม เราคุยกันด้านนี้พอ คิดถึงมากๆเลย ขอบคุณครับไม่สน Sleepy. Me or you? I'm a bit sleepy. But I want to sleep now. If you can fly, you want to go where? Mm, Korean now. พอเคล็ดแล้ว ใช่ครับ Yes, I'm a bit sleepy now. We con Philippines do really admire people from Thailand. We really love you guys. Thanks so much. ง่วงก็ไปนอนนะ ยังไม่อาบน้ำเลยครับ วันนี้เป็นก็นอนเยอะเหรอ ตอนกลางวันก็นอน You go to sleep now. No.
Hi เดี๋ยวอีกแป๊บไปแล้วนะทุกคนแต่ว่าเป็นง่วงนอนแล้ว Hi from Philippines. Mabuhay. Doko. Don't you move, don't you move. You're sleepy but still น่ารักขอบคุณครับ Yesterday I had an interview with Mexico, American Latin something. It's fun. เห็นผมทรงใหม่พี่แดนหรือยังเห็นแล้วครับ พี่แดนหัวโล้น อีคิวซัง เซมาฮาลโคคาโย สุกิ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  อาอิชิเตรุ How's the series? It's good. It's fantastic. Mahal ka namin ng Benz. Meaning we love you. I love you guys too. เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน เบนมีปัญหาแล้วตอนนี้ เบนกำลังอยากเข้าห้องน้ำ I gotta go now 'cause I got some problem. บายบายงามบายบายค่ะทุกคน จะไปเข้าห้องน้ำแล้ว บายบาย บาย.